ปัญหาเกี่ยวกับการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจต้องสต็อกสินค้าเขาสั่งปากกามาด้ามหนึ่งตัวดิฉันต้องสั่งมาเป็นโหลแต่ขายปากกาได้ด้ามเดียวอีกสิบเอ็ดด้ามมันแห้งทิ้งค่ะ ช่วงที่เรามีหนี้เนาะเราทำงานประจำเราก็ไม่อยากกลับบ้านถ้ากลับไปเจ้าหนี้เขาจะรออยู่ที่บ้านเมื่อไหร่จะใช้หนี้ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งกินยิ่งดำร่างกายเราโทรมลูกโทรมาบอกว่าลูกเข้าห้องเรียนไม่ได้แม่ยังไม่จ่ายค่าเทอมเอาเรามาถึงขั้นนี้ได้ยังไงยืมเงินผู้ใดกับอะไรนึกถึงคนเดียวก็คือหน้าแม่แม่บอกว่าเงินก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายที่จะให้ฉัน พี่นีสุภานิกาเย็นทรัพย์จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่นีเป็นนักธุรกิจอินดีมค่ะตำแหน่ง President ค่ะย่างเข้าปีที่สามแล้วนะคะกับธุรกิจอินดีมรับราชการตำแหน่งก็ผอ.กองคลังค่ะอยู่ที่อบต.ค่ะแล้วก็เปิดร้านรับซื้อของเก่าแล้วก็เปิดร้านวัสดุสำนักงานเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย ปัญหาเกี่ยวกับการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจอันดับแรกเลยเราไม่มีเวลาที่จะไปดูแลธุรกิจของเราแล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคะการที่เรานะคะต้องสต็อกสินค้าด้วยเราอยากได้สูงสุดต่อวันเนี่ยเราต้องลงทุนเท่าไหร่เหมือนอย่างขายวัสดุสำนักงานเนี่ยเขาสั่งปากกามาด้ามหนึ่งตัวดิฉันต้องสั่งมาเป็นโหลดิฉันจึงจะได้ในราคาส่งแต่ขายปากกาได้ด้ามเดียวค่ะอีกสิบเอ็ดด้ามมันแห้งทิ้งค่ะ ทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมตรงนี้ได้นะก็เกิดวิกฤตชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วช่วงที่เรามีหนี้เนาะเราทำงานประจำเราก็ไม่อยากกลับบ้านเราก็จะอยากนั่งอยู่ที่ทำงานนี่แหละเพราะว่าถ้ากลับไปเจ้าหนี้เขาจะรออยู่ที่บ้านเมื่อไหร่จะใช้หนี้จะเอาเงินก้อนไหนมาใช้มันทำให้เราเครียดเราไม่อยากกลับเราก็นั่งอยู่ที่ทำงานนั่งแล้วก็ดื่มด้วยนะอ้าวก็ใช้เงินนี่แหละใช้เพื่อดื่มเพื่อให้มันผ่อนคลายแต่หารู้ไหมว่ามันทำลายร่างกายเราทำให้เราอ้วนขึ้นกินเยอะขึ้นเยอะขึ้นยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งกินยิ่งดำพอหลังจากนั้นมาปุ๊บร่างกายเราโทรมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วสิ่งที่ประดังประเดเข้ามาในช่วงสุดท้ายเกี่ยวกับลูกของเราขับรถไปทำงาน ลูกโทรมาบอกว่าลูกเข้าห้องเรียนไม่ได้แม่ยังไม่จ่ายค่าเทอมเอาเรามาถึงขั้นนี้ได้ยังไงก็เลยบอกว่าอีกสามสิบนาทีเดี๋ยวแม่โทรกลับเป็นสามสิบนาทีที่ทำยังไงก็ได้ขอให้ลูกฉันเข้าห้องสอบให้ได้ก่อนอันดับแรกยืมเงินผู้ใดกับบ่ได้โทรไปเอาน้ำผู้ใดกับบ่มีผู้ให้นึกถึงคนเดียวก็คือหน้าแม่แม่บอกว่าเงินก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายที่จะให้ฉันเพราะยืมมาตลอดแล้วไม่ได้จ่ายค่าเทอมลูกนะเพราะตัวดิฉันเองได้มาเจอกับบริษัทอินดีมก่อนที่จะขับรถออกมาจากบ้านวันนั้น พี่สาวคนที่เรารักที่สุดนี่แหละเราโทรมาบอกว่านี่เอ้ยพ่อแล้วแนวโตหายุสมือเนี่ยลงทุนบ่หลายได้ละแล้วมันไม่มีคนได้จริงมันมีคนทำได้เดือนแรกเขาได้มาตั้งหกแสนป้าดกันได้หกแสนเนี่ยมันต้องลงทุนเท่าไหร่หลักพันค่าเทอมลูกเราหลักหมื่นแต่เงินตรงนี้มันหลักพันเอาละว่าฉันต้องรอดบอกยายว่าจะเอามาจ่ายค่าเทอมบาสันยายบ่ให้เราก็ตัดสินใจเลยบัตรสมเกียรติมีในรถบัตรยายมีในรถก็ตัดสินใจที่จะทำธุรกิจตอนนั้นสามรหัสลงไปที่บริษัทค่าเทอมไม่จ่ายสามสิบนาทีผ่านไปลูกโทรมาอีกแม่หนูยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมนะแม่เราก็เลยบอกลูกว่าขอคุยกับครูหน่อยยังไงครูก็ไม่ใจดำแน่นอนก็เลยขอครู สิ้นเดือนนี้จะจ่ายเนี่ยขอให้ลูกเข้าห้องสอบได้ไหมได้คุณแม่ได้ได้ ลูกก็เลยเข้าห้องสอบ จากการที่เราตัดสินใจมาวันนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้นแต่ในการที่เราจะมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยมาเพื่อทำอินดีมเนี่ยวันนั้นน่ะเราก็ยืมเงินหลักพันเหมือนกันตัดสินใจลงไซต์ที่เขาบอกว่าเขาจ่ายสูงสุดเลยเพราะเรามีหนี้เยอะตัวดิฉันเองมีหนี้แปดล้านเฉพาะดอกเบี้ยมันเดือนละหกหมื่นบาทเราเหมือนแบบตายแล้วเกิดใหม่เดือนแรกเนาะที่เราเข้ามาในอินดีมเขามีโปรโมชั่นพอดีเลยได้ทริปท่องเที่ยวไปด้วยค่าคอมมิชชั่นเดือนนั้นได้มา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทก็เลยได้ค่าเทอมเนี่ยโอนกลับคืนไปให้ยายแล้วก็ได้เงินไปจ่ายค่าเทอมลูกตอนนี้นะคะ บัญชีหนึ่งเป็นบัญชีแม่เลยเราก็เลยบอกว่าแม่ลองไปเช็คดูนะมีเงินเข้าบัญชีแม่ด้วยแล้วก็แม่ก็ชอบผลิตภัณฑ์อินดีมจากแม่อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะตอนนี้แม่หน้าเด็กขึ้นแม่ว่าครีมอินดีมหมดแล้วนะนี้เอามาให้แม่ท่าเนี่ยแม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ด้วยพอแม่มาเจอตรงจุดนี้แม่มีความสุขเลยอู้ยิ้มเลย ก็มีพ่อมีแม่มีสามีนี่แหละค่ะตรงนี้เรามองว่ามันคืออนาคตของลูกเราสามารถที่จะโอนตรงจุดนี้ให้กับลูกเราได้ถ้าเราเสียชีวิตไปแต่งานที่เราทำประจำเนี่ยเราตายไปเมื่อไหร่มันก็ตายไปกับเราแต่อินดีมเรายังจะฝากลูกเราได้ขอให้ลูกอายุสิบแปดปีเมื่อไหร่นะดิฉันก็จะโอนตรงนี้ให้ลูกแล้วดิฉันจะกลับไปใหม่เดินขึ้นมาหาลูกใหม่อีกให้มันเป็นอีกก้อนหนึ่งให้กับลูกอีกสำหรับธุรกิจอินดีมเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์อีกระบบหนึ่งซึ่งอินดีมสามารถที่จะทำให้ลูกน้องเรามีความสุขได้หัวหน้าเรามีความสุขได้เพราะทำงานได้ทุกคนเลยทำบนมือถือเครื่องเดียวด้วยความที่บริษัทเขามีระบบให้ทุกคนทำงานเนี่ยในแนวเดียวกันเลยมันก็เลยสามารถทำให้น่ะคนไม่มีประสบการณ์ที่ถามเราตลอดเลยว่านี่ว่าว่าเก่งที่เจ้าเฮ็ดได้บ่ได้หมดทุกคนเลยเพราะอินดีมของเราไม่ต้องมีประสบการณ์เก่งจากที่ไหนมาแต่เข้ามาในอินดีมเท่ากันหมดเลยในการที่อินดีมให้องค์ความรู้ training ระดับมือหนึ่งของประเทศไทยเลยคอร์สคอร์สนี้แพงมากแต่อินดีมจ่ายให้กับสมาชิกของเราที่เข้ามาแล้วเรียนรู้ตรงจุดนี้จึงสำเร็จได้เร็วอินดีมเนี่ย เขาบอกว่าความสำเร็จของคุณคืองานของเราถามว่าชีวิตเปลี่ยนนะคะตอนนี้พันเท่าพันเท่าเลยค่ะเพราะติดลบเดือนละหกหมื่นเนาะเราฟื้นขึ้นมาตอนนี้เฉลี่ยเนี่ยตกเดือนละสี่แสนจากการที่เราคิดว่าเราจะเอาที่ไหนกินเราจะเอาที่ไหนไปส่งลูกเรียนแล้วลูกเราสองคนน่ะยิ่งเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งเป็นเด็กที่น่ารักถ้าเราน่ะ drop ชีวิตเขาไว้วันนั้นน่ะเราคงเป็นแม่เร็วๆคนหนึ่งซึ่งไม่มีอนาคตเลยเพราะเราเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วแม้แต่ฆ่าตัวตายเรายังคิดเลยเพราะเราไม่มีทางเลือกแต่อินดีมมันไม่ใช่ทางเลือกมันคือทางรอดไปแล้วนะตอนนี้นี่คือสิ่งที่เราได้มา